สวัสดีครับ ไวเซล
เราเห็นรายได้อยู่แล้ว
แอดไวซ์สาขาสุพรรณบุรี สำหรับลูกค้าที่ เจอปัญหา ไฟดับไฟตก ไฟเกินไฟกระชากนะครับ วันนี้ ปัญหาสิ่งเหล่านั้นจะหมดไป ถ้า คุณมีเครื่อง สำรองไฟใช้ที่บ้านนะครับ สำหรับ เครื่องสำรองไฟนี้นะครับจะเป็น แบรนด์ System นะครับ
ถือว่าดีระดับนะ
การใช้งานอยู่ที่ 1,000 VA
เพราะถ้ามันจะให้ดีมันจะต้องไป
กำลังไฟอยู่ที่ 500 วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรา มาแกะสินค้าดูนะครับ ในการใช้งานนะครับ จะมีหลายช็อต ที่สามารถใช้งานได้นะครับ
ถือว่ามันได้ดีเพราะว่ามัน ได้
สำหรับเครื่องสำรองไฟตัวนี้นะครับ หน้าจอนะครับ จะมีการ โชว์ ว่า จะมีเป็นจอ LCD นะครับ จะมี จอที่โชว์นะครับเป็นไฟเข้าและไฟออกนะครับ ในส่วนของ การใช้งานนะครับ ก็จะมี ที่ใช้งาน 3 ช่องนะครับ ที่สำรองไฟ นะครับมี1 2 2 ช่องนะครับส่วนช่องนี้นะครับ จะใช้สำรองไฟสำหรับปรินเตอร์ และส่วน ช่องนี้จะเป็น ไว้เสียบสายโทรศัพท์นะครับ เครื่องสำรองไฟตรงนี้นะครับ แบรนด์ System จะมี ลักษณะเล็กกระทัดรัด สามารถวางในพื้นที่แคบๆได้นะครับ ในส่วนของ ราคานะครับ เครื่องสำรองไฟตรงนี้ อยู่ที่ 1,890 บาท จากราคาเดิม อยู่ที่ 2,600 นะครับ อันนี้ลดโปรโมชั่นกันเลยทีเดียว ส่วนของการรับประกันสินค้าตัวนี้นะครับ จะอยู่รับประกัน 2 ปี สำหรับลูกค้าที่สนใจ นึกถึงไอทีนึกถึง Advice จำหน่าย และซ่อมครบจบในที่เดียวสำหรับวันนี้